พรุ่งนี้รู้กันนะครับ ใครจะอยู่ใครจะไปนะครับสำหรับคนที่รอ เอส เอ็ม เอส อยู่นะครับสำหรับโครงการที่ได้รับการตอบรับจากภาคประชาชนอย่างมากนะครับ เราไม่ทิ้งกันนะครับ เมื่อวันที่ สิบ เมษายนนะครับ เพจนโยบายไทยแลนด์เนี่ยได้โพสต์ข้อความระบุว่านะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้รู้กันครับว่าใครไม่มีสิทธิ์นะครับ กระทรวงการคลังบอกมาว่าจะตรวจสอบข้อมูลทุกคนให้เสร็จภายใน สิบสอง เมษายนนี้นะครับ ซึ่งมี ยี่สิบสี่ ล้านคนนะครับที่ลงทะเบียนผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์และกลุ่มที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ จะส่ง เอส เอ็ม เอส แจ้งนะครับ ภายในวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง เมษายนนี้นะครับ ธนาคารกรุงไทยนะครับ ชี้แจงว่าระบบจะเริ่มส่ง เอส เอ็ม เอส นะครับ แจ้งผลให้กับกลุ่มที่เป็นสีแดงนะครับ คือไม่ได้เงินแน่นอนนะครับ ส่วนกลุ่มสีเทาเนี่ยยังมีโอกาสนะครับ แต่ต้องส่งข้อมูลเพิ่มเติมนะครับและในวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ ตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปเนี่ยจะทยอยโอนเงินให้กับผู้ที่ผ่านเกณฑ์ทุกวันนะครับ จะได้รู้กันแล้วครับ ขอให้ทุกคนโชคดีทุกๆคนนะ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ สำหรับใครที่ลงทะเบียนไปแล้วนะครับ ก็อดใจรอนิดนึงนะ ระบบจะแจ้งเตือนให้แน่นอนนะสำหรับ เอส เอ็ม เอส เนี่ยจะส่งจากรัฐบาลไปให้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ยังไงก็อดใจรอนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ จะได้มีเงินใช้ในช่วงยามวิกฤตโควิดแบบนี้นะครับ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็มาคอมเมนต์ที่ด้านล่างนี้ได้นะครับ ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ